อ่ะมามามา energy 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 up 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 up
เอเจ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 
เกลียดอะ
มาตัวจริงมาแล้วมาตัวจริง
ครัวเกาหลีสู่ครัวโลก
กลัวกลัวว่าออกมาจะจืด
안녕하세요 จอสิสวัสดีค่
안녕하세요 สวัสดี
ค่ะ
ะ
เห็นคุณเก้งโออ่ะมันนี้มันต้อง react วงอะไร
ใช่
นางแบก aespa
อารีนา
อันนี้คือไมค์ตัวจริง
ใช
มาตัว
นะคะ
่
จริงมาแล้ว
วันนี้เรามาเรียกวง
aespa
รถเครื่อง
วงรถเครื่อง
วันนี้นั่ง comeback มากับเพลง Patch
แซบเผ็ด
แซ่บ
ใช่
Spicy นั่นเอง
จริงๆ ยังไม่ได้ดูคอนเซปต์อะไรเลย แต่ว่าเห็นแต่ว่าเป็นฟอนต์ที่บวมเป่งเหมือนผึ้งต่อย
แล้วช่องวัดเจ
แต่เราชอบว่าเจ
ใช่ฟอนต์ว่าช่องวัดเจเออ
ใดๆก็คือเราอ่านคอมเมนต์มาเสียงมันจะแตกเป็นสองฝั่ง
อืม
ฝั่งที่อุ๊ยเข้ามาสู่ real world แล้วเนี่ย มันก็จะลบภาพความเป็นแบบ
อืม
aespa รุ่นเก่าออกไปหมด
เอ่อ futurism
ใช
เลย มันก็จะไม่มีเวลากวางยานางสาวสู้ใดๆอะไรเงี้ย
่ เออ
คนก็อาจจะชอบเพราะว่าเพลงมันก็จะ mass ขึ้นหมายถึงว่าเพลงฟังง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมีความ
ฟังง่ายขึ้น
summer ซัมใจ
อ้าว
แต่ในส่วนหนึ่งอย่างไมค์ตัวจริงอ่ะเขาก็จะแบบว่า เฮ้ย ฉันน่ะชอบความแบบ futurism อยากกวางยากวาง
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวขอขอไปฟังก่อน
อ๋อโอเค
อันนี้ยัง
ต้องขอฟัง
อันนี้
ไม่รู้
ก่อนยังไม่รู้
ยังไม่รู้แต่หมายถึงว่ามายในแบบคอมเมนต์ที่เราอ่านอะไรเงี้ยแบบอาจจะแบบอุ้ยชอบแบบความเป็น
อืม
aespa ที่มันแบบดั้งเดิม original อะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็เลยแบบแบ่งเป็นสองฝั่ง
แต่ก่อนหน้านี้ชีมีเพลงเอ่อ Salty and Sweet ออกมาแล้วนะ ก็คือเป็นชื่อเพลงที่เป็นแบบว่า
เค็มเผ็ด
รสชาติหมดเลย
เออ
แล้วก็มีแบบว่า
เค็มหวานนี่นะ
เค็มหวาน
thirsty มี thirsty ออกมาด้วย
เป็นเกี่ยวกับอาหารการกิน
อาหารการกินทั้งหมด
ใช่
อันนี้ก็เลยเป็นอาหารเผ็ดเหรอ
เผ็ด
ใช่ ครัวเกาหลีสู่ครัวโลก
กลัวกลัวว่าออกมาจะจืด
<laughs> โอเค
โอเค งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าไหม
ไปดู Spicy รถเครื่องกัน สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
อ่ะ
บอกไปปะ
ได้
อีกนิดนึง
Spice Girl feel Spice Girl
Oh my god
พี่เออ
เธอ High School Girl สุดๆเหมือน
เออ
Mean Girls
แล้วสีผมเนี้ย
จริง
เอ้ย
หุยเหมือนบ้านไบอันตันอะมั้ง
เออ
ปะ
อย่าดิ
สวยนะจิเซล
โอ
ทำเนียบขาว
้
ซัมเมอร์ซัมใจอ่ะ
แพงอ่ะ ใช้ชีวิต
หุยผมใหม่
ผมมาผมมา
Oh my god ว้าว
เวอร์
เหมือนเคยได้ยินท่อนนี้
กูชอบ
บาร์บี้มากเลยอะคาริน่า
กูชอบจริตมากแบบเรียนเรียนอินเตอร์เท่านั้น
จริง จริง
โอ้โอ้ยท่อนนี้ดี
I'm too spicy I'm too spicy เอ้ย
I'm too spicy
เออ
ผมเลิศนะ
เอ้ยชีมีซีนนะเด้อ
รันเดวิลรันมาอีกแล้ว
อ่ะ สุดหน้ามายุนอา
อุ๊ย
อุ้ย
บาร์บี้เลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยซีเลิศนะซีเซลอ่ะ แบบ American Girl สุดๆอ่ะ
ท่อนนี้ ดี ฉันชอบท่อนนี้
ฮะ
ทรงผมเธอมันมีความแบบมันเหมือนแบบกลิ่นมันมันก็มีกลิ่นอเมริกันป๊อปมากกว่าเคป๊อปนะ
ใช่ใช่ ฉันฉันคิดเหมือนกัน
อืม
อืมเออเออเออมึงคาริน่าลุคนี้คือ
ใช่คือเราว่าลุคคาริน่ามันตอบโจทย์กับเพลงสุดๆเลยอะ
ว้าว
จริงผมทองอะไรเอ่ยอเมริกัน
ดูไปเรียนอินเตอร์อ่ะดูเป็นนักเรียนอินเตอร์
จริง
ฮะนี่ใครอ่ะคาริน่า
เออ คาริน่าคาริน่า
Oh my god
เฮ้ยเขาลองท่อนฮุกว่ะ
ว้าวโอ้ยายกิเซล
จีเซวะสิ
ผมสีน้ำเงิน
<laughs> แล้วตาสีน้ำเงิน
เขาแบ่งเป็นสี่นะ
อ๋อที่เป็น Powerpuff Girl เหรอ
ใช่ชีเป็น Powerpuff Girl
เพราะยายวินเทอร์ผมสั้นก็เป็นสี
เมื่อกี้จี
เพราะยายคา
เขียว
เซล
ริน่าเป็นสีม่วงไง
อ๋อ
อ่า
เป็นตัวใหม่ไง
ตัวใหม่
อุ้ยเผ็ดอยู่นะซีเซลเมื่อกี้
อุ้ย จริงเอ
ส้ม
อ
ชอบมากมันๆอย่างเงี้ย
จริง
โอ้โ
เออ
ว้าว
ห
for you
จือจือจือ spicy
อืมท่อนจบดีมาก
อืม
ไฟเหรอ
ใช่ไม่คือมันแบบ
<laughs> for you
ไม่คือมันนี่ชอบชอบในที่นี้คือกลิ่นมันใหม่มาก
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าได้เห็น aespa ในลุคที่เคียวอ่ะ
อ่า
เออปกติเขาจะมีความแบบคัดครัชหน่อยใช่ปะใช่แต่ลุคนี้เขาเคียวเขาแบบเขาแรดอะ
ต่อโซ่
เออแล้ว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 เหมาะกับหนิงหนิงลูกสาวมาก
<laughs> เออ มากแบบ
เออ
มีความแบบขับ character นางให้แบบจัดไปเลยอ่ะ
ใช่ type ดนตรีที่เขาเลือกอ่ะมันมันให้ความรู้สึกเหมือนเพลงป๊อปอเมริกันยุคก่อนเคยได้ยินในเพลงเอวิลลาวีนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบตื้อดื้อดื้อหรือว่าเราอ่ะตอนที่นั่งฟังเมื่อกี้เรานึกถึงมันเหมือนพวกแบบเพลงประกอบของหนังพวกแบบ High school ที่มันมีการฆ่ากันอะนึกออกปะ
อืมอืมอืม
มันมีไว้ความหลอน มันมีความแบบแรดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย scream หรือว่า
Scream
sorority row เราอะรู้สึกว่าเขาอะหยิบ ref ดนตรีบางอย่างมาจากตรงนั้น แล้วพอ aespa มาทำอะมันเลยมีความแปลกใหม่ แต่สิ่งที่เรารู้สึกคือเรายังแอบจูนไม่ติด เพราะเราไม่รู้สึกว่านี่มันไม่ค่อยมีความ aespa เท่าไหร่
อืม
อืม
อ่าอันนี้ก็ก็เห็นด้วยเพราะว่ามันมันก็สวิชไปเลยอ่ะ
ใช่อืม
สำหรับเราเราคิดว่าถ้าจะพูดกันตรงๆ คือมันเหมือนแบบเพลง girl group
วง
ทั่วไปไปหน่อยอะ
ทั่วไป
อ่า
หมายถึงว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมาจาก เอส เอ็ม หรือ aespa ก็ได้ signature ของความเป็น aespa มันหายไป แต่ถ้าถามว่าเพลงดีไหม เรารู้สึกว่า above นะ above average ถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับ Girls หรือ Savage อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบย่อยแบบต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
มันปรับภาพลักษณ์ของ aespa ให้ into
สุดๆ
real world หรือเปล่า
อืม
เออแบบว่าเพลงต่อไปอ่ะเขาไม่ต้องแคร์แบบสี่เพลงแรกแล้ว get ไหม
สุดๆอืม อืมเหมือนเป็นการแบบเริ่มยุคใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทิ้ง
เออเออเริ่มยุค
เริ่มมาเกาะกลุ่มกับเริ่มมาเกาะกลุ่มกับเกิร์ลกรุ๊ปปกติแล้วอย่างนี้หรือ
ทิ้ง era นั้นไปแล้ว
ใช่เห็นเห็นด้วยในแง่ของทั้งเพลงแล้วก็ทั้ง
เปล่า
เอ็ม วี ด้วยนะวิธีการถ่ายทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความแบบเป็น
อืม
Girl Group Gen สี่
อืม
ทั้งในแง่ของแบบอัลกอริทึมภาพแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอของ
เออเออ
อืม
ของมือถือหรือหรือภาพแวบๆของความเป็นฟิล์มอะ
เออ
อืม
คือบ่อยมากในในใน
อืม
Gen สี่อะไรเงี้ย
รู้สึกว่าตอนจังหวะที่พี่ต๋องบอกบอกว่า aespa เป็นเหมือนแบบกลับมาทำคอนเซปต์ที่เหมือนแบบ
คล้ายๆ girl group gen gen สี่
Gen สี่ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าหยิบคอนเซปต์ที่ค่อนข้าง mass ขึ้น
อ่า
ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ตามกวางยาไม่ได้ตามแม็กแมมบ้าและเส้นเรื่องอ่ะ มันมีความเข้าถึงยากนิดสำหรับคนที่ไม่ได้แบบตามวงลึกในเลเวลนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันแอบเปิดใจให้คนอื่นที่เป็นแบบไม่ได้ตามมาตั้งแต่ต้นนะได้ได้มาเสพงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกเราว่าส่วนตัว เอส เอ็ม อ่ะ วางแผนไว้แล้วแหละว่าเพลงใน
อืม era นั้น
era แรกอ่ะมันจะมีสี่เพลง
อืม
เพราะว่าเพลง Girls มันเป็นเพลงจบพอดี
ใช่
แต่มันเป็นยุคที่เพลงไต่ชาร์ตไม่ได้สูงเท่ากับสามเพลงแรกที่มันแบบไม่ได้มีความใหม่เท่ากับตอนแรกแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการพลิกเกมของ
อืม อืม
เอส เอ็ม อ่ะค่อนข้างที่จะมาตรงจังหวะ
อืม
เพราะยอดบั้มก็ขึ้นยอดชาร์ตก็ขึ้นจาก Girls เยอะมากกับเพลง
อืม
Spicy อะไรเงี้ย
จะว่าไปก็มาเห็นความตั้งใจหลายอย่าง เพราะว่าปล่อยวิดีโอที่เป็นเพลงอะเยอะมาก
จริง
ก็เลยรู้สึกว่าค่ายกำลังพยายามผลักดัน taste แบบใหม่ หมายถึงว่างานแบบใหม่ของ aespa ให้เข้าถึงคนให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คนรับรู้ว่าถึงเวลาการเปลี่ยนผ่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก
อืมเพราะจริงๆถ้าจะทำแบบ era เดิมมันมันบางทีมันช้ำเรื่องมันจบไปแล้ว
มันช้ำมันช้ำแล้วอืม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึงว่าเพลงนี้ก็มามาในธีมที่ Welcome Summer แล้วอะ
ถูก
ใช่
เออเพราะฉะนั้นถ้าพูดในแง่ของ
ถูก
vocal ที่แบบว่าเรื่องเรื่อง high note เนอะว่าแบบบรรยากาศของเพลงเพลง Summer อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องแบบเยอะแยะขนาดนั้นอืม
อืม ขนาดนั้นเออ
ก็เน้นเต้นเน้นจอย ไป
แต่จะว่าไปก็ยังไม่ค่อยเห็นท่าเต้นเท่าไหร่เนาะ
อืมอืม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ทุกคนก็คือว้าวกับ visual ของคารีนาสุด
ด้วยลุคของคาริน่าคือเขาเด่นจนเราต้องมองแต่คาริน่า
อืม
ๆสวยมาก
สวยมากจริงๆ ด้วยลุคมันตอบโจทย์กับเพลงตอบโจทย์กับ mood ตอบโจทย์กับเอ่อ location ที่เขาไปถ่ายที่อเมริกา ยู เอสเอ
เออ
อะมันก็เลยแบบทำให้เรามองแต่คาริน่าเลย
ถูก
อืม
เราไม่ได้มองคนอื่นเลยยกเว้นจีเซลที่แบบผมน้ำเงินคืออันนั้นคือฟาดมากแบบมีความ
ถูก
fierce มีความใหม่จนแบบเราต้องมองส่วนหนิงหนิงกับวินเทอร์เรารู้สึกว่า drop ไปหน่อย
แอบจม
แอบจมเพราะว่าเพลงในยุคแรกอ่ะ
แอบจม อืม
เขาค่อนข้างเด่นเพราะว่ามีการใช้ vocal ที่ค่อนข้างเยอะ
อ่ะถูกต้อง
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ได้มี vocal หนาหรือ vocal จัดขนาด
อืม
แต่แต่ว่า
นั้น
hook แรกอ่ะจะเป็น hook ของวินเทอร์แล้วก็เป็น hook สองอะเป็น hook หนิงหนิงแล้วก็หายไปเลย
หนิงหนิง
ก็เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น
ไปดูโชว์
ไปดูไลฟ์กันดีกว่าไปไปดูเพจแบบไลฟ์กันดีกว่าสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งเดี๋ยวแล้วอุ๊ย
เนี่ย burn
มันมีความเป็นเอ
burn book burn book Mean Girls อ่ะ
อ เออมันมีความเป็นแบบอเมริกันอเมริกันเนาะ
อืม เออเลิศ
สวยนะอุ้ย
อุ๊ย ตัวเงาหน้าเงาสุด
ช่าง ช่างแต่งหน้าใหม่มาแล้วก็เงี้ยแหละอุ้ยน่ารักนะ
น่ารักเลย
ๆสุด นี่ค่ะ
โอ้จบเลยมาค่า
เหมือนเยอึนตอนบาร์บี้เลยอะ
อืม แต่ลุคคาริน่าคือแบบมาค่ามึง
เออ
สวยแต่วินเทอร์ก็สวยแล้วก็
โคตร โคตร
แล้ว
สวยหมด
เข้า
ผัดกันขยิบตาคนละทีคนละทีเมื่อกี้
แหละ
จริงเข้ามาก เออ
ไปยืนกลางนะตอนเริ่ม
โอ้ my god
ใช่ดนตรีอ่ะจะมีความแบบ Spice Girls จะมีความแบบสมัยก่อน
อืม
บริตนี่ อ่ะ one take ปะ อ๋อไม่ละ
เออ
เออ
เคียวมาก
จีเซลดูโตขึ้นเนาะ
จริง หนาว
เออ
เนี่ยคือว่าท่อนเนี้ย มันมีความแบบ เก้าสิบ มากเลยอะ Spicy ถุงน่องกับรองเท้าเยจีเซลสวยอะ
เป็นเลกกิ้งแล้วปะ
ใช่
แต่ฉันไม่ชอบเสื้อนะ มันคือเสื้อบอล
มัน
เสื้อ
หรือเปล่า
มันเสื้อบอลใช่มัน
บอลปะเออ
common ไปหน่อย
เออ
โอ้ my god ไม่เอาจริงน้องต้อง น้องต้องสวย กระโดดมาจากเสื้อนะ ไม่งั้นไม่งั้นเสื้อดึงลงอะนึกออกปะ
จริงเพราะว่า
เอาฟิตแอปพาลงนิดนึง
ทำไมถึงใครจีเซลใช่ไหม
ใช่ เสื้อบอลนะเธอแต่เธอใส่แล้วสวยอยู่
ใช่ หา
จีเซล
อ๋อ อุ้ยมีความเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์ไหม
อืม ตบแปะ bitchy มาก
เราชอบเนี่ย
เออ
โอ้ย
โอ้
หมุนควงแรงอยู่นะ
จริง นี่เบรก
เบรกก็มา
เบรกแดน
ว้าว
ว้า
อะไร One of a Kind เหรอ
ใช่ไหม One of a kind มีมี high note ad-lib ad-lib
ออกมาแล้ว ไฮโน้ต
เออเป็น high note บรรยากาศ summer จริง
ใช่
ๆ so hot
เออ
โอ้ย too spicy
เธอส้นจีเซลตึกหนามาก
ตึกมาก กูเหนื่อยยกขาเนี่ย
แล้วเมื่อกี้จีเซลร้องท่อน spicy
ใช่ยายนิ่งหนิงเขาพกแต่งหน้ามาเองปะ
อ้าวมันยังไม่จบเว้ยวินเทอร์เอา high note ไปสองรอบแล้ว
เออเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดี
I'm too spicy for your heart.
เออบ่อยอ่ะ
ไม่ตอนตอนจบมันทิ้งภาพจำเนื้อออก ปะ
High School
เออ
มันติดหูเว้ย
Musical.
เนี่ย
เออ
อืม spicy
เบื่อจะชม
เบื่อคนสวย
อยากได้หน้าทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่ะมามามาสำหรับฉันบ้างสำหรับฉันบ้าง
อ่าอ่าอ่าหลังจากที่ดูจอบ
อ่ามา
สำหรับไมค์ตัวจริง
อ่า
ก็เออเห็นด้วยกับทุกคนที่บอกว่าเออมันเป็นการเปลี่ยนผ่านแหละเป็นเปลี่ยนยุคใหม่ของชีก็คือเป็นการเข้ามาใน
อืม
real world ก็คือเหมือนแบบว่ายังไงอะแนวเพลงก็คือเปลี่ยนไปเลยเพื่อที่ให้เกาะกระแสให้มัน mass ขึ้นให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
อืม
แต่สำหรับไมค์ไมค์อย่างฉันเนี่ยฉันชอบแบบเก่ามากกว่า คือฉันพูดตรงๆเลยว่าด้วยความที่เราตามเส้นเรื่องหรือต่อให้ไม่ตามเส้นเรื่องอะฉันเป็นคนชอบฟังเพลงที่มันเป็น
อืม
beat แบบเต้น beat แบบกระหึ่ม beat แบบเบสแบบ
หนักหนัก
อืม
เบสหนักๆอยู่แล้วแล้วคือฉันรู้สึกว่า
ลำโพงแตก
ลำโพงแตกฉันรู้สึกว่าสี่เพลงอ่ะมันเกาะกันมาเลยแบบ
อืม
Black Mamba ก็ตึงอย่างเงี้ยนึกออก
อืม
เออ
ไหม Next Level มาถึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
Savage แล้วก็มา Girl คือถ้าดู reaction อะถ้าถ้ากลับไปดูช่องนี้นะตอนที่ฉัน
เออ
react Girls วันแรกฉันได้ฟังฉันชอบมายิ้มไม่หยุดเลย
เออจริง
อืม
ฉันแบบชอบมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบไวแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากได้ไวสนุกสนานอะไรเงี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันก็จะไปเกาะเอ่อวงอื่นเออเพราะว่าเนี้ยมันคือ signature ของวงนี้
วงอื่นได้อืม อืม
แต่พอมัน shift มามันเปลี่ยนมาปุ๊บฉันส่วนตัวฉันฉันรู้สึกว่ามันมีมันมีกลิ่นมีความเบสหนักๆอยู่แบบที่เมื่อกี้กุยบอกนั่นแหละมีความเหมือนแบบ
อืม
dark หน่อยๆ
อืม
แต่ว่า signature มันหายไปแล้ว
อืม
ในในความ
อืม
aespa คือมันไม่หลงเหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับฉันนะฉันน่ะรู้สึกว่านางอ่ะ
อืม
ปล่อยเพลงของน้องออกมาช้าเกินทิ้งทวนช้าเกินระหว่างเพลง Girls เดือน เจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็ค่อยมาเนี่ย Welcome to my world เมื่อ
วีที่
อาทิตย์ที่
วีที่
แล้ว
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 มันจังหวะไม่ดี
คือสิบเดือนอะฉันรู้สึกว่า
ค่ายค่ายมันมีเรื่อง
เออ
เออมันสิบเดือนฉันรู้สึกว่ามันช้าแล้วคนมันไม่ตามแล้วคนมันไม่ซื้อไอเดียแล้วแทนที่มันจะ
อืม อ่าถูก
อืม
ปล่อยมาเร็วๆมันปล่อยต่อต่อต่อมันอันนี้มันมันช้าทิ้งทวนกลัวจะเป็นเหมือนแบบ Red Velvet อะที่แบบว่ามาถึงปุ๊บโอ้โหบูมบูมบูมพอแล้วพอมาหลังๆมันก็แบบ drop ลงอะไร
พอ
อืม
อย่างเงี้ยพอเออเพราะมันแบบ
มันไม่ขาดช่วง อืม
หายไปนานเกินไ
เออมันมันมี
เออมันหายไป
ป
ขาดตอนมีขาด
นาน
พูดตรงๆว่าถ้าแบบว่าปล่อยเส้นเรื่องที่เป็น Welcome to My World ที่นาวิสกลับมาสู่โลกอะคนก็ยังจะตามหน่อย
เออเร็วกว่านี้อีกสักแบบสี่เดือน
ใช่
เออ
ห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมันยังตามหน่อยแล้วถ้า you จะมาพลิกเป็นแบบ summer เปลี่ยนแล้วไม่เอาเส้นเรื่องหลักแบบพอแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันแต่เนี้ย
อืม
Welcome to my world มาแล้วมันแบบ
อืม
มันมันมาไม่ทันแล้วอะ
โชคร้ายไปหน่อยที่แบบค่ายมีปัญหาช่วง
อืม
ใช
ต้นปีอะไร
ถูก
่
อย่างเงี้ย
แล้วฉันแบกไม่ไหวแล
<laughs> นางแม่
้ว ฉันฉันชอบฉันรักวงนี้ฉันพูดเลยว่าฉันรักน้องมากแต่ว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้เริ่มเริ่มจะล่วง
ฉันแบกไม่ไหวแล้ว
เริ่มจะล่วง
ถ้าคาดหวังในเพลงต่อไปอยากให้มันมีกลิ่นอายของแบบ beat หนักๆมาเต้น
อืม
กลับมาบ้าง
มาอะไรอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าก็พอแล้วกับการสู้รบ
อืมอืม
ในกวาง
เออกับ
อืม
ยา เพราะว่า
งู
อืม
คนก็คงไม่ซื้อเส้นเรื่องนั้นแล้ว ถ้าจะมาใน My World มาใน Real World อะไรเงี้ยก็คือควรที่จะแบบ
อืม
บิดหนักไป
World แบบไหนก็ว่า
ก็
เลย
ไปก็แต่ก็ beat หนักไปเป็น
ก็เป็น girl crush อะไรไปเลย
Girl Crush ไปอะไรแบบนี้
ใช่
หรือว่าถ้าจะมีผีสาง Black Mamba โผล่มาอีกอะไรอีกก็ให้มันแบบกิมมิกเล็กน้อย
จริงๆแล้วก็แอบเชียร์ให้มีตัวละครใหม่
มีสั่ง
ให้มันเป็นตัวร้ายตัวใหม่อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แล้วแล้วคือเธอจำได้ไหมว่า <laughs> เธอแบบที่ที่ตอนที่ react แรกๆที่เธอแบบว่าเอ้ยแล้วพวกแบบ เอ ไอ หายไปไหนไม่เห็นเออ
อ๋อเออ
เอ ไอ หายไปไหนไม่มาเลยอะไรเงี้ยเพลงแรกที่พวกเธอ
อืม
Black Mamba แล้วที่มีมีดราม่า
ตกตกงานนางตกงาน
เออแล้วพอแล้วพอโอเค
เออ
next level มาปุ๊บก็คือมี เอ ไอ มาอ่าโอเคสอง สาม สี่ เอ ไอ มาแล้วพอ Welcome to my world ก็คือ
อืม
เอ ไอ ก็ไม่มาแล้วมาแต่ Navis แล้วก็คือกลายเป็นว่าสิ่งที่เคยขายมาทั้งหมด เอ ไอ
มันหาย
เหมือนจะ
มัน
ไป
ดูล้ำก็กลายเป็นแบบเอ้า
ตุ่มแหง
ก็ไม่ได้ล้ำขนาดนั้นอันนี้เราให้พูด
อ๋อ อืม
อืม
ตรงๆในความเป็นไมล์แล้วก็แบบว่าไม่เราไม่ได้อวยจนเกินไป อันนี้คือเรื่องจริง
อืม
อืม
เข้าใจโอได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า
เพราะว่าเราเราชอบมากนะ เราเราชอบที่สิ่งที่เขาทำที่เขาปูเรารู้สึกว่ามันใหม่ เราไปที่เอเวอร์แลนด์เขายังมีเครื่องเล่นที่เป็นรถไฟเหาะที่เขียนว่ากวางยาเลย
อืม
แล้วในนั้นก็คือจะเปิดเพลง aespa อย่างเดียวคือเราแค่รู้สึกว่านางปูมาดี
อุ้ย
ถ้าเกิดว่านางทำไปเรื่อยๆอนาคตอาจจะมีแบบว่าเครื่องเล่นหรืออะไรนู่นนั่นนี่กวางยาเวิลด์อะไรของนางไป
กวางยาเวิลด์
แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วมันดูเหมือนตันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็แอบรู้สึกว่าไม่ไม่น่ารีบทิ้งน่าหยิบมา twist ต่ออีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเหมือน เอ ไอ ของของ aespa เอส เอ็ม อะปูมาใหญ่มากแต่ว่ากลายเป็นว่าทำทำได้
อืม
drop กว่า เอ ไอ ของบ้านอื่น
อ่
ใช
ที่ที่
า
่
เราเคยดูกัน
อ่ะจริง
อืม
อ่าถูก
ก็นั่นแหละค่ะ
อืม
ก็น่าเสียดายแหละถ้าถ้าถ้าให้พูดตรง
ไม่จริงๆอ่ะในมุมน้องอะน้องแอบคิดว่าเพลง
ใช่
Spicy เนี่ยมามามาใน way เนี้ยแค่ช่วงนี้หรือเปล่าที่มันอ่ะโอเคอาจจะ
อืม
match กับ Summer เริ่มแล้วแต่ต้องรอดูเพลงถัดไปที่อาจจะอาจจะ
Summer อืม
bring ความ Girl Crush กลับมา
ๆอืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าจะไป way นี้ต่ออ่ะมันก็จะซ้ำกับ Red Velvet นะแอบคิดว่า
ใช่แต่แต่นี่เอาจริงๆนี่ก็เป็น
ใช่
summer ที่ไม่ bright ขนาดนั้นอะทำเป็น
อ่า
summer ที่มีเมโลดี้หลอนและ choice ทางดนตรีที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่ไม่ค่อย
อืมอืมอืม
girl group นะ
อื ม
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อืม
fresh แต่ว่าหมายถึงว่าเออไม่
เออคือไม่ไม่ได้สดใสเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่ถ้าจะให้อวยค่ายอย่างหนึ่งก็คือชอบที่
อืม
ทุกครั้งของ aespa แบบว่าโลโก้นางก็คือทำเพื่อแบบ
อ่า
อ่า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 
ทำเพื่อบ้ามเออตั้งใจทำดูดีทำอะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละ
ตั้งใจสุด
ฉ่ำมากวันนี้คอมเมนต์
สุดๆ อ่ะ ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจังซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็กจองเวรซิสและคุณเก่ง
ๆจองเวนซิส คุณเก่ง
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง
อันยอง